มา วันดีๆแบบนี้เนี่ย ต้องฝึกรับรสชาติไว้ตั้งแต่อายุครบเดือน โตมาจะได้คอแข็งๆกินกับลุงได้สบายไง
พี่คะ พี่นาคิน ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ นั่น ลูกไม้เพิ่งเดือนเองนะคะ ให้เด็กกินแอลกอฮอล์แบบนี้มันไม่ดีนะคะพี่
อ้าว ทำไมอ่ะ ไม่ดีหรือไงวะ นี่ ฉันไม่เห็นมันจะเป็นอะไรเลยนะแค่หยดสองหยดเอง ทำไมอ่ะ มันเป็นอะไรนักหนาเหรอ ทำเป็นอวดรู้ มีการศึกษามากหรือไงอ่ะฮะ
นั่นน่ะสิแกจะเอะอะเสียงดังโวยวายให้มันมากมายทำไม มันน่ารำคาญ
เอาหน่าไม้ ใจเย็นก่อน ไหนๆญาติเราก็มาอยู่รวมกันครบแบบเนี้ยอย่าทำให้เรื่องมันวุ่นวายดีกว่านะ
น่ารักน่าดูเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาสูงอีกไหมลูกเอ้ยเอ้ย
ป้าคะ ป้าจะโยนลูกไม้แบบนี้ไม่ได้นะคะ ทำแบบนี้มันไม่ดีต่อเด็กเลยนะคะป้า
อะไรอีกยายไม้สมัยก่อนน่ะฉันก็เล่นกับเด็กแบบเนี้ยตั้งแต่แกยังไม่เกิดเลยแกจะอะไรนักหนามันจะเป็นอะไร
ไม่ได้ค่ะป้า ทำแบบนี้กับลูกไม้ไม่ได้นะคะ ลูกไม้เขายังเล็กอยู่สมองแล้วก็ร่างกายยังพัฒนาไม่ได้เต็มที่ทำแบบนี้ ลูกไม้จะเป็นอันตรายได้นะคะ
นี่ไม่ แกนี่มันยุ่งจุ้นจ้านไปซะทุกเรื่องจริงทำตัวรู้มากไปทั้งหมดเลยนะแกเนี่ย
ถ้าแกโตมาเหมือนเด็กคนเนี้ยแม่แกคงจะใจร้ายน่าดูที่เลี้ยงแกให้ไม่มีความสุขเหมือนเด็กคนอื่นเขาเลย
นี่ไม้ ไม้ก็อย่าไปพูดแบบนั้นกับป้าเขาสิ
พี่นาคินคะ พี่จะสูบบุหรี่ในนี้ไม่ได้นะคะนี่ลูกไม้ก็อยู่ในนี้ด้วยอ่ะไม้ว่าพี่ออกไปสูบข้างนอกดีกว่านะคะ
โหย แกนี่มันจะอะไรนักหนาเนี่ยฮะ ก็แค่สูบในบ้านนี้นี่หน่อยๆมันก็มีกลิ่นนิดเดียวเท่านั้นเองไม่ได้เยอะแยะอะไรเลย
ไม่แกนี่มันงมงายจริงๆเลยนะสูบบุหรี่ในบ้านมันจะเป็นอะไรไป แกไม่ได้สูบเองสักหน่อย
ใช่ครับป้าที่ป้าพูดก็มีเหตุผลนะ งั้นเอาแบบนี้พี่นายคินเอาน้ำพี่เผื่อจะล้างคอหน่อย
นี่ ดีนะที่น้องชายฉันยังมีสติอยู่บ้าง ไม่ได้เลอะเลือนเหมือนกับเมียของแก
ใช่พี่กินไปเลยนะเพราะว่าปากพี่จะได้ไม่เหม็นเหมือนควายที่มันกินหญ้าไปวันๆ
เฮ้ยป๊อป นี่แกพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงวะ
ผมจะบอกเลยนะ ว่าพี่กับป้าเนี่ย ไม่มีสิทธิ์มารังแกลูกผมไปมากกว่านี้แล้ว ไอ้บุหรี่ที่พี่สูบเนี่ยพี่รู้ไหมว่าควันมันอันตรายแค่ไหน ถ้าพี่กับป้าคิดว่าตัวเองจะอายุยืนมาก วันที่จัดงานศพของตัวเอง อย่ามาเชิญผมนะ
ดีนะ ที่พี่ป๊อปยังอยู่ข้างฉันเสมอ
ผมว่าพี่นาคินเนี่ยมากินกับผมดีกว่านะ
แม่มันต้องอย่างนี้สิวะไอ้น้อง นี่ไอ้ป๊อปนี่มันเหล้าบ้าอะไรวะทำไมรสชาติมันห่วยแตกเลยวะเนี่ย
ก็เหล้าที่มันมีแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ไงพี่ น่าจะสักประมาณ 75% นะเห็นว่าช่วงนี้ยังมีโควิดระบาดอยู่เผื่อพี่จะได้ล้างคอไปเลยไง
เฮ้ยนี่แกจะบ้าหรือเปล่าเอา แอลกอฮอล์ล้างแผลให้ฉันกินเนี่ยนะไอ้ป๊อปแกบ้าหรือเปล่าวะ
นั่นน่ะสิป๊อปแกเล่นอะไรของแก นาคินนาคินลูกเป็นอะไรบ้างไหม
ป้าก็ผมเห็นว่าพี่นาคินเขาคออ่อนนะครับ ผมก็เลยอยากให้เขาซ้อมคอไว้ก่อน
ไอ้ป๊อป
นี่ไมค์ไม่ไปพูดแบบนั้นกับป้าเขาทำไมอ่ะ
อะไร
เฮ้ยไอ้ป๊อปนี่แกทำอะไรน่ะแกลุกมาจากตัวแม่ฉันเลยนะ
โอ้ยป้า
ลุกมาดิวะ
ครับป้าก็อุ้มผมสูงๆบ้างสิผมก็อยากให้ป้าอุ้มผมสูงๆเหมือนกันนะครับนะป้านะ
นี่ป๊อปแกเป็นบ้าอะไรของแกเนี่ยแกมานั่งกระตักฉันแบบนี้ไม่ได้นะกระดูกกระเดี่ยวฉันพังหมดฉันไม่สนุกกับแกด้วยหรอกไป ออกไปเดี๋ยวนี้ ไป
ไปลุกเลยไอ้ป๊อปตัวยังกับยักษ์ขมานลุกออกมา
นี่ป้าก็ป้าบอกไม่ใช่เหรอว่ายังไงผมก็เป็นเด็กในสายตาป้าอยู่แล้วอะป้าอุ้มผมหน่อยนะ
ไม่ได้แกลุกไปเดี๋ยวนี้ไอ้ป๊อป
ไม่
ฉันไม่บ้าไปแล้ว
ใช่ ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะตั้งแต่ที่โต๊ะกินข้าวแล้ว แกสองคนเนี่ย ไม่ให้เกียรติพวกฉันเลย นี่แกไม่รู้จักคำว่าญาติผู้ใหญ่บ้างหรือไงวะฮะทำไมไม่รู้จักเคารพฉันกับแม่ฉันบ้างอะฮะ
น่าเคารพมากนะครับ ผมจะบอกเลยนะ ว่ามายเขาดูแลลูกผมเป็นอย่างดีปกป้องประคบประหงมทุกอย่างแต่ดูสิ่งที่พี่กับป้าทำดิ มันสมควรไหม
ป๊อปนี่ฉันเป็นญาติแกนะฉันเห็นแม่แกตายไปแล้วเนี่ยฉันก็เลยต้องเข้ามาดูแลแกและแกต้อนรับฉันแบบนี้เหรอฉันหมดคำที่จะพูดแล้ว
แกออกตัวให้กับคนนอกแบบนี้เนี่ยนะฮะ แกกล้าทำแบบนี้ได้ไงวะไม่อยากมีแล้วไงญาติอะฮะ
ใช่แกอยากจะเสียพวกฉันไปเพราะเรื่องเล็กๆแค่นี้อย่างนั้นเหรอป๊อป
มายเขาเป็นเมียของผม และเขาก็เป็นคนที่จะอยู่กับผมไปตลอดชีวิต แต่สิ่งที่พี่แล้วก็ป้าทำกับลูกผมเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับ
เมียแกเนี่ย มันเป่าหูแกเก่งจริงๆเลยนะ แกกล้าเถียงป้าของแกที่เลี้ยงแกมาตั้งแต่เล็กแบบนี้เหรอ
หยุดนะครับป้า ผมพูดตรงๆนะครับ ถ้าป้ากับพี่นาคินเนี่ยจะมาหาผม จะมายินดีกับผมผมก็พร้อมที่จะต้อนรับอย่างดี ถึงจะไม่มีของฝากผมก็ไม่สนใจ แต่ถ้าป้ากับพี่เนี่ยจะมาทำให้ครอบครัวผมมีปัญหากันแบบเนี้ยผมบอกเลยนะครับว่าไม่เป็นไรเลยถ้าญาติอย่างป้า แล้วก็ญาติอย่างพี่จะหายไปจากชีวิตของผมอะ
นี่ไอ้ป๊อปนี่แกพูดอย่างนี้เหรอ ได้ แกจำคำพูดแกไว้ให้ดีแล้วกันแล้วอย่ามากลับคำทีหลัง ไปกันเถอะครับแม่
ใช่แล้วแกจำคำพูดแกไว้ให้ดีนะ
พี่ป๊อป เมื่อกี้นี้เนี่ย พี่เท่มากเลยนะ
อะไร จะมาเทอะไรล่ะพี่ก็แค่ปกป้องครอบครัวของเราแค่นั้นเอง